แห้งมาก
จ้า ยายแหน๋วคนสวยค่ะ กินข้าวแลง กินกับหยังฮู้บ่ ห่อค่ะ ห่อ ขอจักหน่อยเนาะ อันนี้ค่ะ สิห่อปลาทูค่ะมื้อนี้ ห่อปลาทู นี่ปลาทูค่ะ ห่อผักกับน้ำจิ้มค่ะ มา โอเคเนาะ หันมานี่ โอเคค่ะ เอา กดหนึ่ง โอเค ได้ค่ะ ห่อกันค่ะนี่ นี่มาห่อให้เบิ่ง ได้อยู่ตัว โอเค ระวังนะลูก แป๊บนึง ห่อปลาทูค่ะนี่ ปลาทูกับข้าวปุ้น นี่ ช้อน น้ำจิ้มอร่อยค่ะ ผัก ต้นหอม ผักชี ใส่ให้หมดทุกอย่างค่ะนี่ แบบแซ่บค่ะนี่ค่ะ ไม่สวยลูกมากินครับ ตำบักถั่ว เขาจะคุยข้าวอยู่ บ้านอยู่ห่างกันปะ ลืม ตำบักถั่วแซ่บแซ่บ แซ่บครับ จริงๆ ก็จะอยาก นี่ปลาทู ต้นหอม ชีหอม กานแข็ง ขนมเส้นข้าวปุ้น ตักน้ำจิ้มใส่เลย น้ำจิ้มหยังนะ โลตัสบ่คะ คือหยัง แม่นบ่ ใช่ เอาใส่ลูกใส่ อลังการเลย คำที่สอง ไปบ่ลูก คำใหญ่ๆ นี่ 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 อืมอืมอืม ทำแกบกุ้ง อืม อืม เมี่ยงปลาทูค่ะ ลืมบอก <laughs> ลืมบอก FC ว่าเมี่ยงปลาทู อืม น้ำพริกคือยำกบๆกันนี่
ถั่วตัดครับ
ระวังในพวกเน่า
ระวังในบักนาว
ใส่ทางนี้แม่นบ่ลูก กล้องอย่างนี้ไหม ไอ FC เบิ่งนี่ค่ะ แบบแซ่บนะคะ คำที่สามแล้วค่ะคำอย่างเปิมๆเลย ยายแหน๋วคนสวยกับพิสดารค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม
ตามากกระดูกอีตา เนี่ย
อืม
กระดูก
อืม
ไป แซ่บเนาะ
อืม
เอาขาไปใจน่ะ
บอกมันกินนี่ว่าไปมือเพื่อนจริง อืมข้ามแจ่มกุ้ง อืม การผักชีเคี่ยวบ่ไหว
กินผักเยอะ
โอ้โหแบบแซ่บเลย
อยากจะซื้อแบบนี้แล้วมาเฮ็ดให้หนูกินเราจะได้กินผัก
ฮะ
อืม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 
อะไรลูก เอาอีกจักหน่อยอีกมันก็ได้สามคำ ขอห้าคำได้บ่ <laughs> มีคำที่สี่ ขอหาคำ คำที่สี่ อีกคำหนึ่ง อีกสี่ มันไม่ค่อยมีน้ำเนาะ น้ำจิ้ม มันข้นใช่ไหมลูก ค่ะ มาค่ะ มา กระดาษทิชชู่ข้างในลูก กินว่าปากว่าจริงครับ คำสุดท้าย แบบแซ่บ คำเปิมๆ เลยค่ะ นี่ยัง นี่ตุ๊กชอบกินบ่ อิ่มอยู่บ่
กินไปเถอะ
นี่ คำสุดท้าย แบบอร่อยนะคะ มาจ้า เอฟซี ทั้งไกลทั้งไกล คำบางใหญ่ มันเป็นคำตาสวด คำเข้มข้น เดี๋ยว แซ่บหลาย ต้นแขนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ยายแหน๋วคนสวยด้วยค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอฟซี